สถานีรถไฟมีความเจริญ ขึ้น บรรยากาศดีนะครับเพื่อนไม่ร้อนเท่าไหร่ อากาศเย็นสบายสบาย สถานี ม.พะเยา สถานีม.พะเยา ก็ ภาพแบบ เขตรถไฟก็เป็นเสาแดงๆนะครับเสา เป็นหลักเขต ครับสีแดงๆ เขตรถไฟ วิว ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ธรรมชาติ